เป็นคนลึกลับ ณวัฒน์ อิสรไกรศีลพูดแล้วปมภาพความสนิทชาล็อตออสตินหนุ่มปริศนาลั่นไม่อนุญาตให้นางงามมีแฟนถ้ามีแฟนจะส่งของเด็กอ่อนผ้าอ้อมไปให้ กลายเป็นประเด็นร้อนในโซเชียลเลยทีเดียวหลังมีคนปล่อยภาพความสนิทสนมระหว่างชาล็อตออสตินรองอันดับห้ามิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง กับหนุ่มปริศนารายหนึ่งและมีการโยงไปว่าหนุ่มในภาพคือสี่ทวินันท์อนุกูลประเสริฐนักแสดงซีรีส์วายชื่อดังหรือไม่อีกทั้งหลายคนยังสงสัยในความสัมพันธ์ของทั้งคู่ว่ากำลังคบหากันอยู่หรือไม่ ล่าสุด ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณวัฒน์ อิสรไกรศีลบอสขององค์กรมิสแกรนด์ก็ได้ออกมาไลฟ์พูดถึงประเด็นนี้แล้วว่าเบื้องต้นตนมีโอกาสได้คุยกับชาล็อตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าคนอื่นอยากรู้รอให้เจ้าตัวเป็นฝ่ายออกมาพูดเองจะดีกว่าขอยืนยันว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้เป็นไปตามที่ทุกคนคิดแต่ก็มีส่วนที่จะไปเที่ยวเฮฮากัน อยากให้ทุกคนใจเย็นใจเย็นแฟนคลับตีโพยตีพายไปมั่วซั่วรูปที่เห็นไม่ใช่แฟนและขอยืนยันว่าชาล็อตไม่มีแฟนหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ไม่อนุญาตให้มีแฟนอยู่แล้ว มันไม่ใช่การละเมิดสิทธิส่วนบุคคลแต่มันเป็นไบเบิลในโลกใบนี้แม้จะไม่ได้เป็นอย่างนั้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะบางคนมีแฟนก็ยังดังอยู่ได้แต่ถ้าคุณรักที่จะเป็นอย่างนั้นคุณก็ต้องยอมไม่มีแฟนแต่ถ้าการมีแฟนมันยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วจนไม่มองอย่างอื่นตนก็เคารพการตัดสินใจของคุณมีแฟนได้แต่จะหยุดรับงานให้คุณหยุดส่งเสริม และก็จะซื้อผ้าอ้อมไปให้ซื้ออุปกรณ์เด็กอ่อนเตรียมให้และจะส่งเสริมคุณไปอีกด้านหนึ่งแต่ถึงจุดที่ต้องเลือกและเห็นว่าทางอื่นดีกว่าทางนี้เราก็ต้องหลบให้เราจะได้มีโอกาสไปให้คนอื่น เพราะมีคนรอโอกาสอีกเยอะแยะถ้าเป็นคนที่ได้รับโอกาสก่อนใครแต่ต้องมีเงื่อนไขแบบนี้ไม่ได้ในเมื่อหยิบคุณขึ้นมาเราให้โอกาสวิ่งหางานให้ทำทุกอย่างให้ก็ต้องเห็นคุณค่าสิ่งนี้มากกว่าเรื่องบางเรื่องและยอมที่จะไม่มีแฟนแต่ถ้าไม่เห็นคุณค่าจะไม่เลือกฟังเราก็ไม่เป็นไร อย่างไรก็ตามก็คงต้องรอฟังจากปากของชาล็อตแล้ว ล่ะค่ะว่าภาพหลุดกับหนุ่มปริศนานั้นเป็นภาพจริงหรือไม่และมีความสัมพันธ์กันอย่างไร